ค่เห็นกล่องใหม่ก็รู้สึกแบบปลื้มมากๆแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กันในช่องของ MAILANLALIN นะคะ และก็วันนี้นะคะ ขอต้อนรับคลิป Unbox EP 2 แล้วนะคะ ต้อนรับสู่ต้นปี 2022 เลยใหม่ก็คัดชิ้นที่แบบว่าต้องช็อปอะต้องได้มากๆนะคือใหม่เลือกมาให้แล้วนะคะ แล้วก็ทำการแกะนะคะ เพื่อที่จะใส่ try on ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเสื้อผ้าที่ใหม่ซื้อมานั้นแบบมันตรงปกไหมนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วของที่ใหม่ช็อปมาก็มาจาก Shopee กับ IG นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์นะคะ ด้านล่างเลยเนาะเดี๋ยวใหม่จะใส่ไว้ให้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวใหม่ขอเริ่มจากหมวดเสื้อผ้าก่อนเลยในชุดแรกของใหม่นะคะ ก็มากันในจัมป์สูทสีดำแบบนี้นะคะ อันนี้ได้มาจากร้านใน Shopee ราคา 390 บาทนะ คือมีความยาวที่โอเคมากๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมี detail ที่กระเป๋านะคะสองข้างสามารถแบบใช้งานได้จริงนะ แล้วก็คือมันอำพรางหุ่นนะได้ดี คือใส่แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราดูผอมเลยนะ ตรงด้านหน้านะคะ ถ้าเกิดใครแบบกลัวโป๊ไปก็คือสามารถใส่แบบนี้ได้ คือจะได้แบบไม่โป๊กัน แล้วก็จะมีความ detail แบบแขนตุ๊กตาแบบนี้เลยนะ ก็ทำให้แบบเรามีความแบบมีลูกเล่น สามารถใส่สร้อยใส่พวกอ c เซสซอรี่เพิ่มเติมได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็คือแบบสวยมากๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นชุดจัมสูทที่ผ้าดีตัวหนึ่งที่แบบอยากแนะนำเลย ไปดูตัวถัดไปกันเลยนะคะ ตัวนี้เลยนี่เป็นก็คือมีความแบบแขนยาว แขนพองแบบนี้ แล้วก็เป็นกระดุมลายเสือแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะใหม่ได้มาจากร้าน Hofstore นั่นเองเนาะ ตัวนี้ราคา 350 บาท เขาบอกว่าเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะ เมื่อต้นธันวานะ ยังไงก็ลองแบบไปดูที่ช็อปกันก็ได้นะ ไม่รู้ว่าจะหมดหรือยังนะคะ ใหม่ชอบตัวนี้มาก มีความแบบผ้าหนานุ่มนะ เอาไว้ใส่แบบอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยหมายว่าโอเค ชิ้นถัดมานะคะ นั่นก็คือนี่เลย ดูแค่เห็นกล่องใหม่ก็รู้สึกแบบปลื้มมากๆแล้วนะคะ แบบเขามาในธีมแบบคริสต์มาสต้อนรับแบบต้นปีแบบนี้เลยนะ เขาคือใส่ใจเรื่อง packaging ในการแพ็คมากๆ แล้วคือเสื้อผ้าเขาคือน่ารักจริงๆสำหรับร้านนี้นะคะ ที่ใหม่ได้มาเป็นร้านไหนไม่ได้เลยเห็นแค่แบบว่าแพ็กเกจเขาก็คือน่ารักมากๆ ก็คือร้านนะคะมันทูซันนะคะ เขาก็จะมีให้ช็อปกันได้นะคะ ทั้ง IG แล้วก็ Shopee นะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะใหม่แกะกล่องออกมาเลยเนาะก็จะเป็นเสื้อยืดลายน้องหมานะคะ นี่เลยใหม่ชอบตรงที่มีความแบบตัวอักษรแบบสกรีนเขาตัดเป็นสีเขียว แล้วก็ชอบตรงที่น้องมีความแบบเนี้ยคาบล่มแบบนี้นะ มันน่ารักมากๆเลย คือแบบเราเป็นทาสหมาอยู่แล้วก็คือพลาดไม่ได้เลย แล้วร้านนี้นะใหม่ต้องบอกว่าใหม่สั่งมาครั้งแรก แล้วใหม่คิดว่าใหม่คงจะต้องตกเป็นลูกค้าประจำร้านเขาแน่ๆเลยเพราะผ้ามันดีมากๆและราคาคือถูกมากๆเลยนะ ตัวนี้นะคะใหม่ได้มาในราคา 159 บาทสำหรับตัวถัดไปนะคะ เอาใจคนรักงานพวกไหมพรมผ้าล่องสำหรับเสื้อตัวนี้เลยนะคะ เป็นไหมพรมผ้าล่องแบบนี้นะ มีความแบบตัวสั้นแล้วก็เป็นแขนยาวนะ มันจะเป็นแบบครึ่งตัว แล้วคือผ้าของเขาก็คือนิ่มๆนะคะ ใส่สบายมากๆเลยนะ มีร้านเขานะคะ ก็จะมีให้เลือกแบบหลากหลายสีเลยนะ ร้านนี้นะคะใหม่ได้มาในราคา 109 บาทเท่านั้นนะ ก็เอามาใส่ในช่วงต้นปีที่อากาศกำลังเย็นๆอย่างเงี้ยก็กำลังดีมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะใหม่ก็ขอเริ่มต้นด้วยกางเกงยีนเลยนะ ใหม่ก็ซื้อมาเป็นกางเกงยีนขายาวทรงกระบอกนะคะ ตัวนี้นะคะราคา 159 บาท คือถูกมาก ดูแล้วคุณภาพก็คือแบบโอเคมากๆเลยนะ ช่วงขามันอาจจะเต๋อๆหน่อยเพราะว่าใหม่สูง 167 นะคะ แล้วใหม่ก็เลือกมาเป็นสีเข้มนะ แต่ใหม่มีความรู้สึกว่าสีมันดูอ่อนๆเนาะ แต่ว่ามันอาจจะเข้มของเขาแล้วแหละมั้งนะ แต่ใหม่ก็มีความรู้สึกว่าใหม่อยากได้เข้มกว่านี้อีกนะ ถัดมานะคะก็เป็นกางเกงยีนเหมือนเดิมเป็นขา3ส่วนนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่มีความแบบยีนสีเข้มเลยนะคะ ตัวนี้ใส่สบายมากแบบไม่แน่นไปไม่คับไปนะ ใหม่อยากได้ลุคแบบแนวแบบ street street มันปิดช่วงต้นขาเราดีเลยนะ เป็น3ส่วนที่แบบใส่สบายๆสำหรับตัวนี้นะคะ ใหม่ได้มาในราคา 169 บาทลองไปเลือกกันดูได้นะ ถัดมานะคะก็ยังอยู่ในร้านเดิมอยู่นะคะ เป็นกางเกงขาสั้นลงมาหน่อย แต่ใหม่ลองใส่แล้วมันมีความรู้สึกเหมือน3ส่วนเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะใหม่ชอบที่มันเป็น detail ของเขาเป็นลายแบบเนี้ย ไม่ได้แบบมีความเป็นยีนมันจะมีแบบความแบบเนี้ยดูดิเห็นปะมันจะเป็นลายแบบนี้เลยอะแล้วใหม่ก็สั่งมาเป็นไซส์ L ปรากฏว่าหลวมจ้า ถ้าเกิดใครใส่ไซส์เดียวกับใหม่นะ ก็ใหม่ก็แนะนำให้เป็นไซส์ M แต่ถ้าแบบชอบแบบความสบายๆใส่ตัวนี้ไปกินหมูกระทะก็คือได้นะ ไซส์ L ก็ได้อยู่นะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ลองไปตามกันนะจ๊ะ ถัดมานะคะ มาในหมวดของกระเป๋านะคะ ร้านที่ใหม่ได้มานะ เป็นร้านใน IG นะคะ นี่เลยใบนี้นี่มีความแบบน่ารักมากๆนะคะ ทรงเขาก็จะเป็นแบบใบใหญ่ๆนะ ใหม่เลือกเป็นใบใหญ่เลยเพราะว่าเวลาเราไปข้างนอกก็คือใส่ของได้เยอะนะคะ มันมีความแบบสายสีดำอย่างเงี้ยเอามาตัดเนาะ ตัดกับทั้งตัวสกรีนแล้วก็ตัวกระเป๋า ที่สำคัญนะมันมีตัวเนี้ยใหม่ชอบมาก กระเป๋าที่มันมีตัวแป๊กแบบเนี้ย คือมันจะได้แบบปิดได้โอเคอะแล้วก็ด้านในของเขานะคะ ก็ยังมีแบบอีกหนึ่งช่องเอาไว้ใส่ของใส่โทรศัพท์คือแยกกันได้นะ เขาจะมีฐานเนี่ยกระเป๋าให้เราใส่มาด้วยนะเนี่ย ก็คือใส่ไปมันก็จะเป็นแบบตั้งอย่างเงี้ยอยู่ทรงแบบนี้เลย ตัวนี้เขาก็จะเขียนว่า Sunny Beach นะคะ ยีนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีให้เลือกแบบ2ไซส์เนาะ แต่ใหม่เลือกเป็นไซส์ใหญ่มานะคะ ไซส์นี้นะคะอยู่ที่ราคา 350 บาท เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะคะ ถัดมานะคะเป็นหมวดของรองเท้า คือใหม่ชอบมากๆเลย แล้วก็ไปหาน้องเจอจนได้ นี่ใหม่ได้มาจากร้านใน Selective นะคะ เพราะว่าใหม่ไปดูที่ช็อป Birkenstock เนาะ มันไม่มีเลยอะคือใหม่หามานานมาก คือไม่มีเลย แต่ว่าคู่นี้ซื้อเองนะคะ อันนี้พี่ทีซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด เอ้ย แล้วใหม่ก็แบบเอามาแกะกล่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ คือความหายากของเขาคือสีแล้วก็ไซส์ แล้วใหม่ก็คิดว่าฉันจะไม่ได้มันครอบครองแล้วแน่เลย ก็เป็นแบบนี้ ให้ดูนี่ทรงนี้เลยคือใหม่ชอบมาก คือเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อ Unbox EP 1 ใหม่ก็ซื้อไปแล้วคู่หนึ่งเนาะ แล้วก็คู่นี้นะคะ ก็คือพี่ทีเป็นคนซื้อ ถ้าใหม่ซื้อเองใหม่ก็ซื้อแหละ เพราะว่าคืออยากได้คู่นี้มานานมากแล้ว ถ้าเกิดใครชอบก็ลองไปตามกันดูนะ เพราะว่ามันใส่สบายมากนะ สำหรับคู่นี้ได้มาราคา 2,790 บาทนะคะ ลองไปดูกันได้นะคะ ที่ช็อป Selective หรือว่าช็อป Birkenstock ก็ลองไปถามหากันดูนะคะ หมวดต่อไปเป็นของกระจุกกระจิกบ้างนะ ตัวนี้เลยเป็นโปรเจคเตอร์อันเล็กๆแบบนี้นะคะ คือใหม่มีความรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ แล้วก็มันเอามาเพิ่มสีสันให้กับงานวันเกิดของเราได้นะ ตัวนี้ใหม่ซื้อมาจากร้านใน Shopee ราคาประมาณ 69 บาท ก็คือถ้าเวลาเราเอามาใช้เนี่ยก็คือแค่ใส่ถ่านไปเขาจะมีถ่านให้เนาะ แล้วก็แค่กดมันก็จะแบบขึ้นนะ เดี๋ยวใหม่จะขึ้นภาพ insert ไว้ให้นะคะ ก็ได้เอามาถ่ายนะคะ ตอนช่วงวันเกิดใหม่พอดี ใหม่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความแบบน่ารักมากๆ แล้วสีมันมีความแบบมินิมอลน่ารักน่ารัก แล้วก็พกพาง่ายมากๆเลยนะ เขามีให้เลือกแบบหลากหลายแบบเลยนะ เพื่อนๆลองไปเลือกกันดูนะ ถัดมานะคะทางร้านนะคะ ได้ส่งมาให้ใหม่นะ คือร้านเขาอะขายพวกแบบเทียนหอม อันนี้นะคะที่ใหม่ได้มาก็คือถุงประคบร้อนนั่นเอง เป็นแบบถุงประคบร้อนมินิมินิจิ๋วๆอย่างนี้ คือพกพาง่ายมากๆเลยนะ ก็คือเขาจะมีวิธีใช้อยู่นะคะ ให้เอาไปใส่ในไมโครเวฟนะคะ เพื่อทำการอุ่นก่อนประมาณที่ 30-60 วินาทีนะ ให้มันได้แบบความแบบร้อนๆหน่อยนะคะ ก็คือสามารถเอามาใช้ในการประคบนะคะ ตามตัวก็ได้นะ ตามจุดที่เราแบบปวดเนาะ ในช่วงที่เราแบบเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ย เราปวดท้องก็สามารถเอามาแบบประคบได้นะคะ สำหรับตัววัสดุของเขานะคะ ตัวผ้าเป็นตัวคัตตอนนะคะ แล้วก็ซับด้านในด้วยมัสลินนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายความสบายได้นะ เพื่อนๆชอบก็ลองไปดูกันได้นะคะ ที่ร้านใน IG Little Latte House นะคะสำหรับชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็อันนี้นะคะเป็นกล่องใส่เครื่องประดับนะ พวกใส่พวกจิวเวลรี่ของเราอะไรเงี้ย accessory ต่างๆ ช่องให้ใส่แบบได้เยอะเลยนะคะ สามารถใส่พวกต่างหูแหวนสร้อยคอนะ ตัวนี้ก็อยากเอามาแนะนำมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่แบบชอบใส่พวกเครื่องประดับต่างๆนะคะ ก็จะได้มีกล่องจัดเก็บระเบียบแล้วก็พกพาง่ายอีกด้วยนะ ลองไปตามกันดูค่ะ และนี่นะคะก็คือ Unbox EP 2 ทั้งหมดนะคะ ที่ใหม่รวบรวมมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เป็นยังไงถูกใจกันบ้างไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบใหม่ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ใหม่ด้วย ใหม่จะทำคลิป Unbox แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ใครเข้ามาก็จะได้เป็นการตัดสินใจในการที่เราจะไปเลือกช็อปนะคะ ได้ตรงตามใจของเราอีกด้วยสำหรับคลิปนี้ใหม่ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามารับชมช่องของใหม่วันนี้ใหม่ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ